สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ซูคาต้าอยุธยานะครับ ตรง ถนนเส้น
สัตว์ด้านนี้เลยนะครับอย่างละ 20 บาทนะครับเซ็ตละ 100ให้สัตว์ได้ทุกชนิดเลยนะครับย้ำนะฮะว่าฟรีค่าเข้านะครับเพียงลูกค้าสนับสนุนค่าอาหารสัตว์เราอย่างละ20 บาทนะฮะ
สายวรเชษฐ์นะครับ เป็นสวนสัตว์เปิดนะครับ ช่วงนี้ เรื่องโควิดก็เบาๆ ลงคนก็เริ่มทยอยเที่ยวแล้วนะครับ เข้าฟรีนะครับ ที่นี่เข้าฟรีนะครับ ของกินมีนะครับ น้ำส้มผลไม้นะครับ ถ้าเข้ามาทางเข้าจะเห็นเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะครับ เป็นเฮลิคอปเตอร์ของ US นะครับ สวยครับ แล้วก็มี รถโบราณนะครับคลาสสิกนี่ครับ
อาหารสัตว์อย่างละ20 บาทเลยนะครับเซ็ตละ100ให้สัตว์ได้ทุกชนิดเลยนะครับย้ำนะครับว่าฟรีค่าเข้านะครับเพียงลูกค้าสนับสนุนอาหารสัตว์เราก็พอนะฮะ
เป็นรถคลาสสิกนะครับผม อันนี้จะเป็นดอท
ค่าเข้าไม่เสียนะครับฟรีค่าเข้านะครับเพียงลูกค้าสนับสนุนอาหารสัตว์เราอย่างละ20 นะครับเซ็ตละ 100 ให้สัตว์ได้ทุกชนิดเลยนะครับเอาอะไรลูก
อันนี้เสียงดังมากทะลุไปข้างหลังเลยนะครับ
เซ็ตละ100หยิบด้านนู้นเลยนะครับจ่ายน้องได้เลยนะครับพี่ จัดไว้ให้แล้วนะครับถ้าเป็นอย่างละ 20เลือกได้เลยนะครับ
ลูกนาย น้องรู้นะครับ น้องเรียกแขกน่าดูเลย
อาหารสัตว์ด้านนี้ได้เลยนะครับอย่างละ20 บาท
โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูด้านในครับผม ท่านไหนเดินมาง่วงๆเพลียๆก็มีนี่นะครับเป็นคาเฟ่นะครับ
ละ 20 บาทนะครับเซ็ตละ
ซูกาต้านะครับ
100ให้สัตว์ได้ทุกชนิดเลยนะครับ
มีกาแฟขายนะครับผม วันนี้วันอาทิตย์นะครับคนค่อนข้างเยอะอยู่นะครับทุกคนก็ป้องกันดีนะครับใส่แมสหมดเลยนะครับ
ย้ำนะครับว่าฟรีค่าเข้า เพียงค่าสัตว์อย่างละ20 บาทนะครับ ถ้าเป็นเซ็ตละ100หยิบได้เลยนะครับลูกค้าไม่ต้องรอนะฮะ
มีหญ้ามีอะไรขายให้นะครับ สะดวกสบายครับ
20 บาทเซ็ตละ100ให้สัตว์ได้ทั้งสวนเลยนะครับ
แล้วมีอาหารให้นะครับเซตละ120ก็มีนะครับผม
เซ็ตละ100ให้สัตว์ได้ทุกชนิดเลยนะครับ ฟรีค่าเข้านะครับย้ำนะครับว่าฟรีค่าเข้าเพียงลูกค้าสนับสนุนเราอาหารอย่างละ20 บาทก็พอนะครับ ด้านในมียีราฟนะครับมีอูฐมีแกะมีเต่ากระต่ายหงส์นกยูงนะครับอัลปาก้ากับม้าแคะอยู่ด้านหน้านะครับ ไหนนะครับย้ำนะครับว่าฟรีค่าเข้านะครับเพียงลูกค้าสนับสนุนอาหารสัตว์เราอย่างละ20นะฮะ ถ้าเป็นเซ็ตละ100หยิบได้เลยนะครับไม่ต้องรอนะครับลูกค้าถ้าอย่างละ20ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับ เซตหนึ่งด้านโน้นเลยนะครับเซตหนึ่งหยิบที่น้องได้เลยนะครับ4 โมงเย็นนี้เรามีนัดกับนกแก้วมาคอนะครับมาบินโชว์เรา100 กว่าตัวนะครับด้านในนะฮะ ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ
นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับผม อันนี้เส้นนี้เท่าไหร่ครับ100 บาทคือไม่เสียค่าเข้านะครับอย่างที่บอกซื้ออาหารเลี้ยงน้องๆนะครับ
ด้านนี้ได้เลยนะครับอย่างละ20 บาทนะครับพี่
คาเฟ่สวยนะครับผม
ได้ทุกชนิดเลยนะครับ ค่าเเข้าไม่เสียนะครับฟรีค่าเข้านะครับเพียงลูกค้าสนับสนุนค่าอาหารสัตว์
ซื้อกลับไปกินบ้าน100นี่ปังหง นี่หงนี่ นี่หงดำ มีลูกเป็ดด้วยนะ
มีลูกไหมด้วย
อันนี้หงหรือห่านวะ นี่หงดำหงดำ
มีเรือไหม
หงคอดำก็มี ไปแล้วตามแม่ไป
แม่อยู่ไหนอ่ะ
เป็ดวูสดัก
แม่อยู่ไหน
เมื่อไหร่เมื่อวานอ่ะ
นี่นะครับเข้ามาก็จะมีนี่ครับรถคลาสสิกนะครับดอทนะครับคันนี้ ไม่ใช่อันนี้เชฟโรเล็กหรืออะไรก็ไม่รู้สวยนะครับ นี่ด้านซ้ายครับ ฟังแม่ไปไหนอ่ะ นี่ สวยนะครับ เนี่ยด้านในถ้าใครหิวก็มีข้าวขายนะครับข้าวราดแกงนะครับ ข้าวเหล้าแกงขนมจีนแกงเขียวหวานนะครับ นี่เรามาดูรถคลาสสิกกันนะครับ วันนี้วันอาทิตย์คนค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผม ต่อไปนะครับ
ไม่เอาอ่ะ
แล้วเราจะข้ามคลองนี้ บ่อปลาคาร์ฟนะครับ ไม่ใช่ตัวผู้นะครับเพราะเป็นปลาคาร์ฟไม่ใช่ปลาค่านะครับ นี่ นกยุงครับนกยุง
ปลาเป็ดนี่
เป็น
ตัวเป็น
นกยุงอินเดียนะครับนี่ครับตามป้ายผมก็ไม่รู้จักครับ
อุ้ย
ห่านยุงกินหญ้าห่านฟักยุง ข้างใน รางนั่นคือนกกระจอกนะครับ กระจอกแอฟริกาใต้ ส่วนนี้นกยุงอินเดีย อ๋อลงไปข้างล่างได้นะครับ นี่ควางก็มีนะครับ พื้นที่การเดินก็โอเคนะครับยกพื้นสูงดูแล้วปลอดภัยครับบางคนเด็กๆมัน กลัวนะครับก็จะร้องกระจองแงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับยกพื้นสูงครับป้องกันเด็กที่แบบขี้กลัวนะครับ
ผมไม่กลัว
นี่ครับ การจัดสถานที่โอเคนะครับดีมากนะครับผม
กันดีกว่านะ
เอาอะไรลูก ล่มมา เนี่ยเดี๋ยวดูโฟล์คสวาเกน รถตู้ เฮ้ยไปเอาของเขามาไหมนะ ผมว่าหรอก ชูก้านะ แต่คุณดูชูก้าแล้วคุณดูชูก้ามาไหมนะ
ดูพี่ตูนดิ
ไหน
ดูพี่ตูนดิ
พี่ตูนมุดอย่างเดียวนี่ชูก้าก็มานะครับ
ก็ปกติก็ไม่ได้นะ
นี่ซ้ายมือของผมนะครับเป็นรถโฟล์กนะครับ คลาสสิกมากนะครับผม นี่ครับคนเยอะดีจังเลยครับ ต่อไปเป็นฟาร์มกระต่ายนะครับ ดูกันครับ
ดูเพื่อนเขาดิเขายังไม่งอแงเลย ทำไมหนูไม่เคย
พร้อมไหมครับอาหารกระต่าย พี่ฟิล อยู่นี่ไหมพี่ฟิล เอาไปหรอก
อืม ไปไหนแล้วลูก
ตอนนี้เรามาถึงฟาร์มกระต่ายแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกระต่ายกันครับ มีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ซุ้มนะครับ อันนี้ลูกสาวผมเองครับชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ปังย่าครับ
ที่บ้านมีกี่ตัวครับ
สามตัวครับ
ที่บ้านมี3ตัวสวยเปล่าสวยเท่าที่บ้านเนาะ
คุณ ให้กระต่ายดิ เหมือนสามเสือแล้ววะ
อิ่มแล้วครับมันไม่ค่อยกินนะกินทั้งวันเลย นี่กระต่ายเลย
ที่เหม็นหล่อไว้
ดูแล้วมันจะคงจะกินทั้งวันนะดูแล้ว
มาตรงนี้เละลิ้น
จุกกุ๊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 กอิ่มไงลูกหื หูตกไม่มีเลย ลงไปล่างหมดแล้วตอนนี้
มันอยู่ในโพรง สาวแถวเหรอ คือโพรงอะเต็มเลย
ไหน
เฮ้ยน่ะซ้ำเลย ตรงนู้นก็มีที่หนูยืน
เหรอ เหมาะกับการพาเด็กๆมาเที่ยวนะครับพักผ่อนหย่อนใจนะครับ
ต้องมาตอนเย็น
ตอนนี้ที่เราเดินอยู่ก็เที่ยง ใช่ไหม ตอนนี้ เที่ยงนะครับแต่ก็เดินได้ทั้งวันนะครับมันก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากนะครับแต่ว่า เช้าก็เช้าบ่ายก็บ่ายเย็นก็เย็นก็เย็นเลยก็ดีเหมือนกันครับโอ้โหเนี่ยผุดกัน เฮ้ยเอาขนบ้าง ขนไปปู
นี่เหม็นแล้วหล่อกว่าเยอะเลย
สีขาว ดูมันเสื่องๆไง ไงเนาะเสื่องเลยแล้ว อิ่มไง นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ อันนี้ไว้ ตาแดง เดี๋ยวไปดูตัวอื่นต่อครับ อันนี้เป็นกวางนะครับน่าจะกวางรุ่นนะครับ
มันไม่มาทางนี้เลยอ่ะ
เดี๋ยวไปดูนี่ครับ เต่า ซูคาต้า นี่นะคือเต่าซูคาต้า โอ้ยนั่นอีกตัว วางไข่ปะเนี่ย โอ้ย อากาศดีนะครับ เย็นสบาย
หางดำนะมั้ง
ถึงเปล่า
มันไม่กินอะไรเลยป่ะ ออกเลยไหมป่ะ ป้าออกทางนี้ ทางนี้ก็ออก
ยีราฟกันนะครับ โอ้ค่อนชั่วหน่อย
ให้มันดีๆดิ ให้ตัว โอ้ยดึงเลย ระวังหนามมะขามเทศนะลูก
บัง เร็วให้เร็ว ถึงไหมเนี่ยให้ถึงเปล่า
ป๋าก็ลูก ป๋า ป๋า
ยาว
มันใช้ลิ้น เอาเร็วๆมันใช้ลิ้น เออ มันก็เลียหน้าเธอ นิ้วถอยเลย อันเดียว อ่ะแป๊บนึง
ต่อไปเราก็มาดูนี่ครับอัปปาก้าครับ อูฐแคะ โอ้โหขนยาว
ไม่เอามันแบบก็ชอบ น้ำลาย
เอ็งอยู่ติดแอร์เลยเหรอนี่
กินอะไรอ่ะมันกินอะไรอ่ะ
อันนี้ตัดหน้าม้า อันนี้บ๊อบเท ไม่กิน เอ็งกินอะไรวะ
ไม่มีแล้วแครอทที่ตองเอาไปไว้ไหนไม่รู้
กัดกินไม่เข้า ยังไง ขอฟันได้ไหมชอบ นี่เดดล็อกด้วยขนมันน่ะ ไป ก็ได้เวลาอันสมควรแล้ววันนี้เราก็
มาแค่อีกรอบ
ไปดูม้าแคระอีกตัวนึงแล้วเราก็จะกลับแล้วครับไม่ไหว อากาศเย็นแล้วกัน เย็นจนขนลุกไปเลย นี่ม้าแคระ
นี่ก็เหมือนกับปลาลูกไม่ชอบ
นะ โอเค
นี่แสดงว่าเนี่ยกับมือจะให้จูง
บายบายม้าแคระ